สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูแปลงสาธิตนะคะ ที่เราร่วมโครงการกับพี่เกษตรทำดีนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเอาดินไปตรวจนะคะ ไปทักไปที่เพจเกษตรทำดีเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเนาะ แต่ว่าขั้นตอนรองพื้นอ่ะ ใช้ขี้ไก่แล้วก็ฉีดน้ำอันตรากีนนะคะ แล้วก็หว่านด้วยกรีนแคลเนาะแม่เนาะ เฮ้ ใช่ไหมนี่
กินแคลแก้วกินอะไร
กรีนแคลอะถูกแล้ว กรีนแคลมันเป็นปุ๋ยน้ำเองเนาะ ล่าสุดสับสนนะคะ ลืมจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกัน อันนี้คือมันวันที่ 5 นี่ วันที่ 5 หรือวันที่เท่าไหร่
4 พฤศจิกา
วันที่ 4 ไม่ 4 ธันวาปลูก
พฤศจิกา
ใช่เหรอ
ใช่
เถียงกันแล้วนะ
แม่พูดโต๊ะได้
ใช่เหรอแม่
ใช่ แม่ปลูกพฤศจิกา
ก็วันที่ 1 มกราก็ครบ 1 เดือน
มึงพฤศจิกา ธันวา
4 มกรานะครบ 1 เดือน 4 ธันวาเหรอ เอา
เถียงคนปลูกอีก
เถียงอีกแล้ว เถียงคนปลูกได้ยังไงอีกเนี่ย ล่าสุดเถียงกันแล้ว อ้าว มีมันเทศได้ เดี๋ยวเราจะขุดดูเด้อ อันนี้
เคยโกยมันเทศไปเลย
ก็นั่นแหละ มีคนโกยมันเทศ
นุ่นร้อยโกยอะไรก็ขุดเอาไปต่างหากนุ่น ขุดทุกเงาแล้วไอ้หนูนั่น นี่
ก็เรื่องของเขาวะ
ขุดเอาทุกเงาเลยเนี่ยหนูเนี่ย นี่มัน นี่มันกระบวยมันแม่นี่ นี่
อันนี้คือเรารองพื้นเนาะ ดูแทบจะไม่มีหญ้าเลยพี่ๆทุกคน นี่รองพื้นโดยกรีนแคลกับอันตรากีนแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่เนาะ อ๋อ มีนิ่มดาแม่เอ้ย อันนี้มีนิ่มดาเนาะ ดู
อะไรนิ่ม
นั่นน่ะ นิ่มผึ้งน้อย
ไหน
นั่นน่ะ กำลังตอมอยู่ อย่าไปตรงนั้นนะ
ไหน
แล้วก็ตอดอีกแหละ ก็นั่นน่ะ
ไม่เห็นรางมันนะ โกยรอกโกยหัวใช่ไหมนี่
โกยหัวสิ
เดี๋ยวดูหัว
เดี๋ยวดูนี่ คือแบบว่าแทบจะไม่มีหญ้าเลยพี่ๆเอ้ย
เดี๋ยวดูก่อน มันเนี่ย มันเองปลูกช่วงแรกมันจะมี
เป็นใบหยิก
มันเป็นเหมือนใบโรคเพลี้ยแป้งเมื่อก่อนเองที่มันใบกุด ที่มันยอดกุดๆอ่ะ เห็นไหม อ่ะ เราโกยดูเด้อ
อันนี้เป็นมันเกษตรศาสตร์ก็ 81
แม่ อันนี้ 81 นี่
ก็แม่โกย 81 นี่ไง ก็ข้างๆหลังแม่นี่เป็นเกษตรศาสตร์เด้นี่
อันนี้ 81 มันไม่ค่อยหัวดกเนาะ มันช่วงมันหน้าแล้งไงเลย
มันไม่หัวดกอ่ะ เออ แต่ว่าดินน่ะยังชุ่มอยู่พี่ๆ เมื่อวานฝนตกแล้วก็ไม่มีหญ้านะ เออ อันนี้ชอบ
มันก็ได้ดอกหนู
ปื๊ด ดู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 
มันก็ได้ดอก
ป๊าดแม่
มันก็ได้ดอก
ว้าว มันกี่เดือนนี่ 5
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ธันวา มกรา
พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา
5 เดือน มัน 5 เดือนเด้อค่ะพี่น้อง ปื๊ด หัว
แต่มัน
หัวเยอะเนาะ
แต่มันก็ดกอยู่ดอก แต่ว่า
หัวดกจนเว้ย ดูดูดูหัวดกจน ปื๊ด
แต่มันเจอแรงเนาะมันยังไม่มีฝนสักที
ยังไม่มีฝนโดนฝนประมาณ3ที
สองสาม
2-3ทีนักๆปื๊ด
มันก็ได้มันหัวอยู่ แต่มันก็จะหัวไม่ใหญ่ไม่ยากหรอก
ใครสนใจร่วมโครงการนะคะ นี่เพจเกษตรทำดีจะได้หัวใหญ่ๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะได้คุดตอนเดือนพฤศจิกา
ไปดูเกษตรศาสตร์แต่ว่า
เดี๋ยวเราจะไปดู
เกษตรศาสตร์คือจะโอเคอยู่นะ
เดี๋ยวเราจะไปดูอันของเกษตรศาสตร์
เพราะว่าอันนี้ต้นมันไม่สมบูรณ์ไง
เราปลูกผสมกัน
มันมาเจอแรงที่มันเป็นใบ
นี่เห็นไหมใบยิกนี่
ใบเป็นดอกเพียแป้งเนี่ย
ดอกพีแป้งตอนนี้มันกำลังขึ้นขึ้นขึ้น ก็
ฟื้นฮะมัน
ลองพื้นด้วยกินแคลกับอันตากินแล้วก็ขี้ไก่เนาะใส่ปุ๋ยไปแล้ว6กระสอบ แค่นั้นเองยังไม่ได้ใส่อะไรอีกเลยแล้วยาก็แทบจะไม่มีอันนี้มีอยู่นิดลองสองลองเมื่อกี้อะแทบจะไม่มียาเลยเดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งเดี๋ยวหนูดูยาให้ดูอะยาจะไม่เกิดเลยนะพี่ๆเลยแล้วมันก็คุ้มยาไปแล้วเรียบร้อยอะดูอะมองดูไม่มียาน่ะน้อยอะจริงๆแล้วแม่ยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะแปลงนี้เนาะแม่ยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลย
ป้าฉีดไปที่หนึ่งป้าฉีดไปที่หนึ่ง
ฉีดแค่ที่เดียวอ๋อที่เดียวเหรอ
ใช่
นี่
อันนี้เกษตรศาสตร์
อันนี้ของเกษตรศาสตร์หัวดกมาก
หัวดกอยู่
แล้วก็ดินยังทุ่มอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องถ้าเกิดใครอยากร่วมโครงการนะคะ เกษตรทักไปที่เกษตรทำดีนะคะ
หัวดกอยู่
บอกว่าอยากทำแบบนุ่นลูกสาวชาวนานะแล้วก็ถามบอกพี่ๆเขาเลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีรอบนอก
ปื๊ดรอบนอกเจ็ดหัวแม่ ถ้าเกิดว่าครบ1 ปีนี่
เดี๋ยวคง
โอ้ไร่ละ5 ตัน
คงไม่อยู่
คงไม่อยู่ แล้วใส่ปุ๋ยไปแล้ว รอบหนึ่งตั้งแต่รองพื้นมาแค่รอบเดียวยังไม่ใส่อีกเลย แล้วก็ขี้ไก่ อันตรากินกินแคล
มีแปลงทางกันนี่ อันนี้เขาขายทิ้งเขาปลูกใหม่
ใช่
แต่แปลงนั่น
ไอ้ที่ว่าเอ็งบอกว่างามๆน่ะ ไอ้ที่พี่ๆตอนแรกอ่ะเออแกขุดแล้วเมื่อวานแกได้เท่าไหร่
ได้เกือบ9 ตัน
ได้เกือบ9 ตัน
3 ตัน ปลูกใหม่ แต่เจ้านี่นี่ขายทิ้งปลูกใหม่ ยังไม่ได้เลยนี่สองรอบละ
นี่ แต่ว่าคือแบบหัวใหญ่มากพี่ๆเอ้ยไม่ได้หัวใหญ่ดอกหัวดกนะแม่เนาะต้องรอประมาณ
แต่ว่าคือได้ขนาดนี้ก็โอเคเพราะว่าเราปลูกมันช่วงแรง
ช่วงแรง
แต่อันนี้แม่ปลูกอ่ะถ้าเราปลูกช่วงต้นฝน
ต้นฝนก็จะดี
โอเคเลยนี่เห็นไหม
โอเคไหมงาม ทุกคนก็คลิปนี้นะคะ มาดูหัวมันของแปลงสาธิตว่าเป็นยังไงเนาะก็คือพอใจนะคะ พอใจอย่างรุนแรง แล้วก็ยาไม่ขึ้นด้วย ก็อันตรากีนนะคะ เป็นปูนขาวเนาะก็พี่ๆทางเกษตรทำดีแก เอามาให้ใช้เนาะแล้วก็เป็นกินแคลเป็นยิบซ้ำ โอ้ย ร้อนค่ะ ก็ที่บอกว่าดีจริงๆ แบบว่า 5 เดือนนะหญ้ายังไม่ค่อยขึ้นเท่าไร ถ้าเกิด 5 เดือนนี่ แล้วแม่ยังไม่ได้ทำรุ่นจักทีเลยจริงๆ แล้วก็ใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียว ก็ถือว่าหัวขนาดนี้ก็ดีใจอย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็ได้คำแนะนำจากอาจารย์ประภาสช่างเหล็กนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็พี่ๆทีมงานของเกษตรทำดี ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้คำแนะนำชาวเกษตรแบบเรา เพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยก็แพง แล้วก็อีกอย่างคือปุ๋ยแพง บางทีราคามันก็แบบ มันก็เป็นช่วงเวลาเนาะ ขึ้นขึ้นลงลงอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าหัวได้ขนาดนี้ก็ดีใจอย่างรุนแรงเลยค่ะ ก็ชาวเกษตรก็ดีใจค่ะ ที่แบบว่ามีอาจารย์เก่งๆ มาคอยให้แนะนำของชาวเกษตรกรเรา ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำแนะนำจากพี่ๆ แล้วก็อาจารย์นะคะ <laughs> ไปก่อนนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะคะ